แบบ
ก็อยากให้เข้าใจแหน่
โดย
ช่วงนี้ก็เร่งเครื่องแหน่ก็
แม่นแม่น
งานเข้าเนาะ
อยากเฮ็ด เฮ็ดเวียกเป็นหลักก่อน
แม่น
เพราะ
โดย
ลมก็
ว่า
มีชู้มีแฟนก็อยากมีอยู่แต่ว่าค่อยลม
โดย
โดยกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนเด้อเนาะวันนี้ทางสะพวงก็เดินทางออกมาข้างนอกไปพี่น้องเลยออกมาหาตามสาวโสดคือเก่าเนาะตอนนี้ก็ฮอดเพื่อนเพื่อนเป็นที่เฮียมห้อยแล้วเนาะโดยในนี้ก็เป็นเพื่อนของเพื่อนเนาะแม่พี่น้องโดยไปจังไดเฮาเข้าไปหาทางงานสาวโสดเพิ่นเลยเนาะก็หลายๆซ่องก็ถ่ายทำลงไปก็หลายเติบแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยทางสาวพวงก็มาเป็นมือแรกเคสแรกเนาะ เพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่ว่าจังใดก็เข้าไปหาทางเพิ่นเลยเนาะพ่อพี่น้อง
เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วไหนเขาก็เข้าไปทักทายสบายดีโอ้ลมนำเพิ่นเลยเนาะ
โดยปะ อืม มีไผอยู่เฮือนบ่เนาะอ้าวเพิ่นก็อยู่เฮือนเนาะ
แม่นเอื้อยเพิ่นเพิ่นเฮ็ดงาน
เพื่อนพอดีเนาะ
เอ้ย
โดยอืม
ทางเอื้อยเพิ่นก็
ทางห้านเพิ่นบ่นี่เนาะ
อืมน่าจะเป็นห้างนี่แหละ
โดยเนาะ
อ้าทางสะดวกกับครั้งแรกเนาะมา
แม่นโดย โดยสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อเอื้อย
โดยสบายดีเนาะ
โดยสบายดี
โดย
มามื้อแรกเนาะเฮากะ
โดยเราก็มาหาเพิ่นเป็นครั้งแรกเนาะ
โดย
โดย
แม่น
อยาก
อ่ะ
อ้าเอื้อยเพิ่น
ขออนุญาตถามว่าชื่อเสียงเนาะเรียงนามเพิ่นชื่อว่าจั่งใดเนาะ
คือ
ชื่อหนูน้อย
โอ้ชื่อหนูน้อย
โดย
เอื้อยหนูน้อย
อืม
สาวหนูน้อย
โดย
อายุจักปีแล้ว
อายุจักปีแล้วเอ่ย
ซาวสี่
โอ้สิบสี่
สามสี่ปีอ่าโดย
สี่ปีหรือว่ายี่สิบสี่ปีเนาะ
ซ้ำกับสาวดวงนะว่านี่
โดย โดย
จำกันบ่
แม่นสามสี่ปี
แม่น
โดย
อื
อ่า
ม
อ่า
อ่าจังไดทางเอื้อยน่ะเพิ่นอันเปิดใจบ่หรือว่าแนวใด
เอ้อ หาคนคุยเบิ่งอยู่
โดย
อ๋อหาคนคุยเนาะ
โดย เอื้อยเพิ่นก็เปิดใจหาคนคุยเนาะ
เพิ่นก็ เพิ่นก็เป็นอ่าผู้สาวผู้งามผู้หนึ่งเนาะ
แม่น ผู้สาว
แม่น
เพิ่นก็ได้
เห็นอ่าหลายๆช่องถ่ายลงไปเนาะก็
โดย
แม่นทางเฮาก็มามื้อแรกเนาะก็เห็นหลายซ่องอยู่
งาม มาเห็นตัวจริงก็ งามเนาะสะดวก
งามงามในคือในรูป
โดยคือในรูปเลย
โดย
มามื้อแรก
โดยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่เนาะ
กินแล้ว
โอ
อ๋อกินกับห้ยังเอ่ย
ทอดหมู
ทอดหมู
อืม
เฮ็ดเฮ็ดเองบ่
แม่น เฮ็ดกินเอง
โอ
อ๋อให้กินเอง
้ ก็คือนี่ก็คือแบบเป็นเป็นร้านเจ้าบ่
แม่น
โดยก็
อืม
แม่นหยิบเครื่องแม่นบ่
โดยแม่น
เครื่อง
โอ
มื้อห้นึงได้อืมจักนั่นน่ะหักเย็บน่ะ
ใช้เวลาโดนอยู่กว่าสิแล้วตัวหนึ่ง
โดย
อ๋อมันก็บ่บ่ไวปานนั้นเนาะ
แม่น
ต้องใช้เวลาโดน
เพราะว่าเราก็อยากเข้ามาหาเพิ่นอ่าหลายเทื่ออยู่เนาะแต่เพิ่นก็บ่ค่อยว่างไว้พี่น้องเอ้ย
แม่น
เพิ่น
ลูกค้าเพิ่นหลาย
ลูกค้าหลาย
ช่วงนี้ก็เร่งเครื่องแหน่นะ
อ๋อ
โดยเพราะว่าเป็น
ใกล้สิฮอดเดือนสองเลยเนาะ
โดยใกล้สิฮอดยามแบบเขาเจ้าแบบ
แม่น
ไปงานไปหยังเนาะไป
แม่น
แม่น
งานดองงาน
ไปงาน
แม่น
แต่ง
ช่วงนี้ก็งานเทศกาลอยากค่อนค่อนข้างอยากหลายเนาะ
เดือนสองเดือนสองลาวเนาะเขาเตรียม
โดย
เทศกาลก็หลายแน่ช่วง
แม่น
โดย
หาอยู่เฮือนอยู่ซ่านกับไผน้อ
อยู่กับพ่อกับแม่
อืม
อืมโดยโดยโดย
อ่าขออนุญาตถามเนาะมีอ้ายมีเอื้อยจักคน
มีเอื้อยสามคน
เกิดสามคน
แม่น
เจ้าน่ะคนที่ที่สุดท้ายลูกหลาบ่
แม่นสุดท้าย
โอ
อ๋อ้ลูกหลา
ลูกหลาหมู่พี่น้องเอ้ย
ผู้หญิงหมดเลยเนาะ
ยิงเบิดเลยให้ลูกสาวเบิดดอก
อืมจังพอเลยเนาะจังว่าผู้จบผู้งาม
โอ้
แม่น
โอ้
<laughs> มารวมตัวอันน้ำลูกหลาหมดเลยความงาม
แล้วเราก็ทันได้เห็นทั้งเพิ่นเนาะ
โดย อืมอ่าพ่อแม่ก็อายุหลายแล้วบ่
แม่น อายุหลายแล้ว เพิ่นก็เฒ่าแล้ว
อืมจักปีล่ะ
แปดเก้าสิบนี่แหละ
อื
แปดเก้าสิบปีอ๋ออายุหลายแล้ว
มถือว่าหลายพอสมควร
เพิ่นก็ไปมายากแล้ว
โดย
แม่นแม่น
อยู่แต่กับเรือน
โดยเพิ่นไปทางใดมื้อนี้แม่
อืม
เพิ่นอยู่เถียง เฝ้าเถียง
โอ้เพิ่นอยู่นาเนาะ
อ๋ออยู่เถียงนา
อยู่นะ
นาก็อยู่อันบ่ได้ไกลบ่เฮือน
หลัง หลังเรือน
โอ้นาใกล้ๆแบบใกล้ๆเฮือนเนาะ
อืม
แม่นเที่ยวไปเที่ยวมาได้
โอ้
เอาอันนี้สิเป็นร้านเนาะ
โดยโดย
ร้านตัดหยิบ
หันตัดหยิบของเพิ่นเนาะ
อืม
โดย
อืม
ขับมาแล้วก็เมื่อนอนเฮือนบ่
นอนเรือนข้างล่าง
เฮือน
อ๋อนั่ง
อ๋อเฮือนกับห้างก็ใกล้กันเลย
เฮือนใกล้เลย
ใกล้กันเลย
เนาะอ๋อ
อ่าเป็นจั่งใดอ่า ตั้งแต่เปิดใจมานี่มีคนโอ้คนลมแล้วบ่
บ่ ยังบ่ มีอยู่แต่บ่ค่อยได้ตอบปานใดหั้นนะ
อ๋อเพราะ
อ๋อก็
โดย
บ่
ว่ายาก
ยากเนาะ
ค่อยได้
บ่ว่าง
เนาะ
แชต
เนาะ
ช่วงนี้เนาะบ่ว่าง
แม่น ก็อยากให้เข้าใจแหน่
แบบ โดย
ช่วงนี้ก็เร่งเครื่องแหน่ก็
แม่นแม่น
งานเข้าเนาะ
อยากเฮ็ด เฮ็ดเวียกเป็นหลักก่อน
แม่น
เพราะ
โดย
ลมก็
ว่า
มีชู้มีแฟนก็อยากมีอยู่แต่ว่าค่อยลมไปหั้นนะ
โดย
เลยเลย
โดย
อืม
เพราะว่าอีกอย่างก็ทางเพิ่นก็มีลูกค้าแบบเข้ามาแบบ มาใช้บริการเพิ่นหลายเนาะแบบ
ตลอดเนาะ
แม่น
ตัดหยิบพู้นนะ
เย็บเครื่องแม่น
บางทีค่ำมาเราก็เมื่อยเนาะอยากพักผ่อนเนาะ
โดย โดยก็บ่ติเพิ่นเนาะก็แม่นความ
แม่น
แม่น
เพิ่นอยู่
หนุ่มๆก็เข้าใจในเด้อเนาะทาง
โดยเข้าใจเพิ่น
แม่น
อ่าเพิ่นตอบช้าก็ได้
แน่เนาะ
เมื่อยแล้วเพิ่นขี้คุยแล้วบ่
เนาะ
โดยเพิ่นยากเวียกยากงานเนาะแต่ซุเฮานี่ก็เพื่อสิได้มาหาเพิ่นนี่ก็
โดย แม่น
แบบต้องแบบ
ใช้เวลาเนาะ
โดยต้องถามเพิ่นก่อนเนาะ
ใช้เวลา ถามเพิ่นก่อนว่าว่างหรือบ่ว่าง
โดยว่าเพิ่นว่างบ่เนาะก็มาแต่ละเทื่อเพิ่นก็บ่ค่อยว่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืมเนาะ
ลูกค้าเพิ่นก็เร่งเครื่องเพิ่นว่า โดย อ่าสเปกนี่ก็บ่มีบ่สเปกนี่
บ่ บ่ค่อยมีสเปกปานใด
โอ้อายุได้ซะจำกัดบ่
บ่ได้จำกัดขอแต่ว่าเป็นคน้ดี
โอ ขอแต่ว่าเป็น
อ๋อ
คนดีไว้ก่อน
คนดี โดยแล้วก็คุยกันก็เข้าใจกันเนาะ
แม่นต้องคุยกันก่อนเนาะ
โดย แม่นแม่นต้องใช้เวลาแหน่หน่อยหนึ่ง
โดย
แม่น
อยากขออนุญาตถามเนาะว่าบ่ได้เคยแบบแต่งงานบ่เป็นผู้สาวแบบโสดแบบยังบ่เคยผ่านการแต่งงานมาจักเทื่อบ่
ยังบ่เคยแต่งงาน
โอ
อ๋อ
ยังบ่เคยแต่งงาน
้
ทางเพิ่นยังบ่เคยแต่งงานจักเทื่อเนาะ
แบบเพิ่นเป็นผู้สาวนะเนาะว่าง่ายๆก็พี่น้องเอ้ย
เป็นผู้สาวเลย
อืมเนาะ
เพิ่น
อ่ามื้อหนึ่งนี่หยิบเครื่องนี่ได้จักผืนเลย
คันตัดไว้ อั่น เกียมไว้ก็มื้อละโต แต่ว่าหลายขั้นตอนเดะเพื่อสิแล้ว
อ๋อหับได้แต่นะ
โดย
แม่น คันเสื้อก็ไปแต้มแบบ รีดไผกงไผกาว ไปซื้อเครื่อง
โอ
เลยเลย
ไปซื้อเครื่อง
้
สิหยิบแต่ละโตก็ต้องลงทุนนะคะ ไปซื้อเครื่อง
โดย
ซื้อไผกาว
โดย
ในร้านก็ยังบ่มีครบ ตัวใดบ่มีก็ออกไปซื้อหั้นนะ
โอ
อ๋อ้
ตามลูกค้าสั่ง
แต่ลูกค้าสั่งมามันยังคงมักออกไปซื้อ
โดย
เลยเลย
แต่ละโตคือต้องได้ใช้ทุน
อ๋อ
ลงทุน
อ่า
โดยโดย
ก็มีอ่าแบบมีคนมาเรียนนำอยู่บ่คือเห็นจักแบบสิหลายๆเครื่อง
แม่น
แม่น
ยัง ยังบ่ทันมี
โอ้ก็ถ้าว่า
ยังบ่ทันพร้อมเทื่อ
โอ้ยังบ่พร้อมบ่โอ
แม่น ยังบ่มีครบเทื่อ
้
อ่
หั้นน่ะ
ถ้าว่าพร้อมก็คือแบบรับแบบคน
า ครับ
แม่น
มาเรียนได้เลยเนาะ
ทำคนมาเฮียน
มื้อหน้ามื้อไหไป
โดยอาสะพวงบ่สนใจอยากมาเรียนบ่
สะ สะพวงอันยังอันอยากเรียนอยู่แล้วแต่ยังบ่มีเงินเนาะ
อ่า
บ่มีงบบ่
ความฝันเด้อและตัดหยิบนี่แม่น
อ่าพอดีแล้ว
ความฝันสาวพวงได้บ่
ความฝันสาวพวงอันเรียนตัดหยิบนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวพวงบ่ได้วางหยังหลายวางแต่ตัดหยิบนี่แหละความฝัน
โดย ตัดตัดหยิบก็ดีอยู่ได้เนาะ
สาวพวงนี่ก็
ยังบ่ฮู้ว่าสิเป็นจริงหรือบ่ความฝันนี่
มาเฮียนน้ำเพิ่นก็ได้
ความฝันสาวพวงจักสิเป็นจริงหรือบ่บ่ฮู้
เดี๋ยวถ้าเพิ่นเปิดแบบมื้อใดก็สะพวงเนี่ยสิเป็นลูกค้าคนแรก
คนแรกวะ
สิได้มาเรียนนำเพิ่นแม่นโดย
สิมาเรียนนำเพิ่นเนาะ หาเงินก่อนช่วงนี้ยังบ่มีเงินโด
โอ้
ค่าเติมน้ำมันสิบ่ไหวกันอยู่บ่
โดยแม่นเติมน้ำมันไปนี่ก็ยังสิยากเลยทุกคนเลย
อ่ะอยากขออนุญาตถามเพิ่นเนาะว่าอ่าสมมุติว่ามีคนโอ้คนล้มนี่บ่ได้แบบจำกัดบ่ว่าสิเป็นประเทศใด
บ่ได้จำกัด แต่ว่า
โอ
ครั้งแรก้ก็คุยได้เบิด
แม่น แต่เวลาน้อย
โดย
โดยแม่
แม่น ต้องได้
ก่อนไผสิมาคุยกับเพิ่นนี่ต้องเข้าเข้าใจ
ต้องเข้าใจเพิ่นโดย
เพราะว่าเพิ่นก็อ่า
แม่น
เป็นสาวตัดหยิบเนาะ
เวลาให้หน่อยเนาะแม่นแม่นแม่น
โดย
ต้องเฮ็ดเวียกก่อนเพื่อสิได้ตัวหนึ่ง
เพราะว่าเราก็ ต้องหาเงินนำเนาะ
แม่นเพื่อสิหาเงินมา
โดย
เพื่อว่าค่าใช้จ่ายก็หลายหั้นน่ะ
โดย แม่น
โดย
เพื่อสิได้ตัวหนึ่งเพื่อ
เพื่อสิได้ตัวหนึ่งก็
แม่น
โดนเติบเนาะใช้เวลาแบบสมมุติเป็นเสื้อก็หลายมื้อเติบเนาะ
แม่น หลายมื้อเพิ่นมาหักค่าเครื่องออกอีกเดะ
เพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ได้บ่หลาย
โดย
เบิดค่าใช้จ่ายเพิ่นหลาย
แม่นแบบ
ซื้อเครื่องเพิ่นแพงแบบนี้หั้นน่ะ
โดยคือว่าแล้วอิหยังก็แพงเนาะบ้านเมืองเราเดี๋ยวนี้
แม่น
แม่น
ก็คือเห็นแหละ
หยิบก็บางเทื่อก็บ่แม่นสิได้ตลอด
โดย
บางเทื่อก็ได้แหน่บ่ได้แหน่
โดย
บางเทื่อส่งเครื่องไปก็ลูกค้าว่าบ่เห็นเครื่องก็บ่ได้เงินคือกัน
โอ
ขาดเลย
ก็
้
เนาะ
แม่น ก็ลุบไปอีกหั้นน่ะ
โดย
โดยโดย
ก็
บ่ถึงขั้นว่าสิได้ตลอดไปหั้นน่ะ
โอ
แม่น
บาดได้บาดบ่
้ แบบก็พอแบบ
ได้ก็ได้นิดน้อยหั้นน่ะพอ
เด็กน้อยเนาะได้ก็บ่หลายอ๋อ
แม่น ก็จนสิบ่พอใช้พู้นแหละเพื่อนั้น
โอ้เนาะเพิ่นก็
แม่น ต้องได้กินได้อยู่ ต้องได้ใช้เดะ
แม่นการใช้จ่าย
แม่น
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
เนาะ
แม่น
โอ้กับอีกอย่างก็แม่ก็อายุเพิ่นก็หลายแล้วเนาะ
อายุก็หลายแล้ว
แม่น
ก็อยู่ยิบ
เพื่อหา เพิ่นหาผู้เดียวบัดนี้
โดย
เพิ่นหาเพิ่นได้บ่หลายปานใดหั้นน่ะ
โอ้ โดย
โดยโดย
เพื่อ ไปซื้อเครื่องอีกเดะ
โดย
แม่น
อิหยังก็แพงเนาะเดี๋ยวนี้คือว่าแหละ
แม่นแม่น
อ่าขออนุญาตถามเนาะทางอ่าเอื้อยๆอ้ายๆเจ้าก็เพิ่นไปอันแยกเฮือนบ่คือว่าอยู่นำหมด
แม่นออกเรือนหมดแล้ว
โอ
อ๋อ
แต่งงานแล้วออก
แต่งงาน
เว้า
เรือน
้
ง่ายคือเจ้าอยู่
กันหมด
แม่น
นำแม่
แม่น เพิ่นก็มีครอบมีครัวของเพิ่นหั้นน่ะมีลูกมี
โดย
เว้าง่ายปัจจุบันตอนนี้มีแต่ทั้งเอื้อยเพิ่น
เต้า
มีแต่แม่
นั้นดูแลแม่เนาะใช้จ่ายรับทุก
โดย
แม่น
อย่าง
โดย
แม่น ก็อยากหนักแหน่
โดยโดย จากนักถือว่านักเติบ
เพราะว่า
แม่น
เพราะว่าเอื้อยอ้ายน้องก็เพิ่นก็เป็นครอบเป็นครัวเบิดแล้วเนาะ
แม่นแต่งงานออกไปหมดแล้วเนาะ
ออกเฮือนออกซ่าบ่แล้วเนาะ
แม่น เพิ่นก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเพิ่น
โดย
เพิ่นก็ผู้
โดย
โดย
ครอบครัวเพิ่
เพิ่น
ครอบครัว
นหั้นน่ะ
ก็มาเยี่ยมยามเด็กน้อยได้เนาะ
เพิ่น
ก็มาอยู่ แต่โดนโดนมาเทื่อหนึ่งหั้นน่ะ
โดย
โดยโดย
ก็เป็นครอบเป็นครัวแหละเนาะก็โดนๆสิมาหาเทื่อหนึ่งก็มีแต่ผู้อยู่นำเป็นหลักเนี่ยเนาะ
แม่น โดย โดย
อ่าอยากขออนุญาตถามอันนี้ว่าถ้ามีหนุ่มๆเอ่อทางฝั่งไทยพุ่นมาแล้วอยากอ่าคุยแล้วอยากไปแบบอยากชวนไปอยู่ฝั่งนั้นสิไปอยู่บ่นี่
ก็พังเบิ่งหั้นน่ะ ลมกันเบิ่ง แต่ไปไปมามาหั้นได้อยู่แต่
โอ
แม่น
คัน้ให้ไปอยู่เลยก็ลม
แต่
มีไปอยู่ทั้งพ่อแม่เนาะ
กันเบิ่งก่อน
โดย
โดย ก็ลมกันลองเบิ่งหั้น
แม่น
ก็ก็ลองเบิ่งเนาะก็ต้องคุยกันก่อนเนาะ
น่ะ แม่น
แม่น
โดย
มันขึ้นกับสองคนเราเด้ต้องร่วมคุยกันไป
คุยแบบเข้าใจก่อนแม่น
แม่น
ก่อน
แม่นความเราน่ะเนาะ
โดย
ไปๆมาๆก็ได้อยู่เพราะว่าทาง
โดย
คันว่าเราสิไปพุ่นก็สิว่าแล้วก็ทั้งพี่เด้บ่มี
พี่ก็บ่มีไผ
เพราะว่าเราก็
แม่น
คนอยู่นำพ่อแม่
เป็นแบบว่าลูกหลานแม่พี่น้องเอ้ย
ลูกหลานเนาะ โดย
เรื่องหาเงินก็อยากไปอยู่
โดย
<laughs> เรื่องหาเงินหาหยังมาเฮ็ดทุนต่อหั้นแหละ
โดย
อ๋อแม่นอยู่เนาะ
แต่ตอนนี้ยังไปบ่ได้
แต่ โดย
<laughs> อิหยังก็ยังขาดอยู่ตอนนี้ก็
ขาดหลายอย่างเนาะ
อืม
แม่นแม่น
คือว่าอะไรก็เครื่องก็ยังบ่ได้ครบสมบูรณ์นะเนาะร้านเพิ่นก็ได้
แม่น ร้านก็ยังบ่ครบสมบูรณ์ปานใดหั้นน่ะ
โดย
อย่างน้อยก็มีเรือนครัวซะ อยู่
โดย
เราจะได้มีเงินครัวบ่
ทางนั้น ยัง ยังบ่มีหยังเฮ็
โอ
อ๋อ
ดกินอยู่นอกอ้ยู่
อื
การ
ม
เรื่องอันนั้นก็ยากยากแหน่หั้นน่ะ ปิดร้านไปมาอยู่
โดย
ก็ยังบ่ได้เปิดตลอดเวลาหั้นน่ะ
ก็
โดยโดย
โดย
เพราะว่าเที่ยวไปเที่ยวมา
ต้องแบบ
คันมีเรือนครัวซะก็เออก็ไคแหน่
สิอยู่กับที่สบายเนาะ
แม่นก็บ่ได้ปิดไปมาปานใดหั้น
โดย
โดย
น่ะ
แม่นแหละ
โดย
โดย
เฮ็ดก็เที่ยวไปเที่ยวมา
โอ้
ก็อยากลำบากแหน่นิดหนึ่ง
เวลาแบบกลางค่ำกลางคืนเนาะแบบ
แม่น
เราเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะแบบ
แม่นแม่น
เฮ็ดกินค่ำก็คือสิยากอีกเพราะว่าเราก็เป็นผู้หญิงเนาะ
คือ ช่วงนี้ก็ยามหนาวแหน่
ยามหนาวอีกพี่น้องเอ้ย
แม่น ไปยากอีกหั้นน่ะ
ลมเนาะแม่นแหละเนาะลมหนาวได้
ลมหนาวออกมาก็ยากอีกได้พี่น้องเอ้ยเพราะ
แม่น
ดัง
ว่า
ก็
ไฟก็ยากเลยสามสิบ
ได้
โดย
ลิตร
ย่างไปหั้นน่ะ สิขี่รถจักรตลอดก็บ่ได้
โดย
ย่างไปเที่ยวไปเที่ยวมาเอา
เที่ยวไปเที่ยวมาพี่น้องเอ้ยเพื่อสิจุไผอีกที่ไผก็ล่มซ้ำยามนี่พี่
เนาะ
สามีเงินครัวสบายเนาะ
น้องเอ้ย โดยเพิ่นก็ยังบ่มีเรือนครัวพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น ค่อยหาไป หา
โดยค่อยหา
โดยโดย
ก็จนบ่อยากพอใช้พู้นแหละ
แบบซื้อกินก็ยังบ่อยากกุ้มนะเนาะเว้าง่ายๆก็
แม่น
แต่เครื่อง
เพื่อ
เศรษฐกิจแบบนี้
น้ำห้านก็ขาดเคินเนาะสิซื้อทั้ง
โดย
แม่น
หลายทั้งยา
บางเทื่อลงเครื่องมาก็จมทุนแหน่หั้น
แม่น
อ๋อโดย
น่ะก็บ่ถึงขั้นว่าสิได้ตลอด
โดยแม่นแหละโอ้คนใดที่เคยค้าขายก็อาจจะรู้ดีเนาะ
โดยแม่น
แม่น
ว่าแบบ
แม่น
เราลงทุนไปนี่มันก็แบบได้ก็บ่ค่อยหลายแหล้วเนาะ
แม่น ช่วงนี้ก็อยากลำบากแหน่
ช่วงนี้ โดยอ่า
ก็รูปหลายอยู่หั้นน่ะ
อ๋อ
อืม
อ่ามีแบบคนคนคุยแบบเป็นแฟนนี่เคยมีจักคนแล้วจ้ะนี่
อั่น มีอยู่หั้นน่ะ ก็มีอยู่ เคยลมอยู่
โอ
เพราะอีกอย่างเราก็เป็นผู้สาวเนาะ
้ โดย
เนาะ ก็มีอยู่
มันก็ต้องมี
โดย
แต่ยังบ่ถึงขั้นว่าอันนั้นหั้น
โดย
ระยะอย่างหนึ่งหั้นน่ะ
โอ
โดย้โดย
ระยะสั้นสั้นบ่ได้
โดย
โดย
ยาว
แล้ว
โดย
ปานใด
ลมกันได้โดนบ่
ก็บ่โดน ส่วนหลายก็บ่โดนปานใด
โดย
ส่วนหลายก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดหั้นน่ะ
โอ
คือ้ผู้อื่นไป
ผู้ลางคนก็บ่เข้าใจเราเนาะ
แม่นไปลิ้นไปหัวทางอื่นก็บ่ได้ค่อยได้ไปหั้น
คือสิแม่นแบบ
โดย
น่ะ
โดย
โดย
เพิ่นเป็นห่วงพ่อห่วงแม่แหน่
โดยโดย
โดย
โดย
ก็เลยอยู่แต่เรือน
เจ้าผัด เจ้าผัดเฮ็ดแต่เวียกแต่งานเนาะกับอีกอย่างก็
แม่นแม่น
โดย
บ่ค่อยมีเวลาแหน่น่าจะเวลาแบบ
เวียกก็อยากหนักแหน่
โดย
เฮ็ดทุกอย่าง
โอ
อืม้
ก็ก็บ่ตรงกันปานใดเนาะเวียกงานก็
แม่น คือช่วงนี้ก็เครื่องเร่งแหน่
อ่ะ
บ่อยากทันอยู่เครื่องก็
โอ
กว่าสิแล้วตัวหนึ่งเดะ
้แม่นแหละ
งานเทศกาลหลายเนาะ
มีเทศกาลหลาย
แม่นแม่น
ไผๆก็อยากนุ่งเครื่องงามๆว่าซั่นซะ <laughs> อ
เนาะ โดย
เฮ็ดแล้วจึงบ่ค่อยเห็นน้องทักมาก็เลยบ่ค่อยได้อันนั้นปานใด
า
โดยโดยโดยเอออันเราก็เข้าใจเนาะเพราะว่า
อ๋อ โดย
โดย
เพิ่นก็เวียกหลายอีหลีพี่น้องเว้ยมาเทื่อใดก็นี่ก็เห็นเพิ่นกำลังแบบรีดเครื่องให้ลูกค้าอยู่เนาะ
แม่น
แม่น
คันเราสิโจ้กับลูกค้าต้องรอท่าเด้เพิ่นก็เร่งเพราะเพิ่นนะ
แม่นลูกค้ารอท่านุ่งแม่น โดย
โดยโดย
เราก็เข้าใจเพิ่น
ลมก็ค่อยลมไป
แม่น
เอ่อหนุ่มๆคนใดที่แบบทักมาหาเพิ่นก็
สิคุยหยังเพิ่นเนาะต้องเข้าใจเนาะ
ว่าเพิ่น โดยเพิ่นตอบ แม่นโดยเพิ่นตอบช้าหรือว่าตอบบ่ทันก็ต้องแบบเข้าใจเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นก็
แม่น
เพิ่นเป็นแม่ค้าเนาะ
เวียกหลายพี่น้องเอ้ย โดย
คือต้องได้หาหั้นนะ
แม่นว่าเพิ่นสิคุยเนาะ
โดย
หาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
โดย
แม่
ก็ต้องเราก็ต้องตั้งใจเฮ็ดเวียก
โดย
เนาะโดย
โดย
คันบ่ก็บ่มีรายได้เข้า
แม่
โดย
ครอบครัว
เพราะว่าก็มีแต่เพิ่นเนาะหาแบบเลี้ยงแบบพ่อแม่เนาะในครอบครัวเพิ่นก็ได้ออก
แม่น
โดย
เรือนไปเบิดแล้วเนาะอันอ้ายน้องก็ได้
แม่น
ออกเรือนไปหมดแล้วเพิ่นก็ต้องแบบ
มีแต่ทั้งเพิ่นนะเป็นหลักเนาะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่รับผิดชอบทุกอย่างนะ
แม่นโดย โดยเว้าง่ายๆก็เนาะ
แม่น
อยากขออนุญาตถามเนาะอ่าเล่นเฟซเล่น LINE บ่
ลิ้นแต่เฟซอย่างเดียวพอได้ติดต่อ้กับลูกค้าหั้น
โอ
โอ
แหละ
โดย
พอ้มีช่องทาง
โดย
โดยโดย
ติดต่อ
โดยโดย
สมมุติว่ามีหนุ่มไทยเนาะอยากได้ก็
เอาให้บ่
เพิ่นก็เจ้าก็สิเอาให้เพิ่นอยู่บ่
เฟซทางเจ้านะ
ให้ก็ ให้อยู่แต่หลังไมค์
โดย
โดย
โดยโดย
ให้หลังไมค์เนาะแม่นแหละ
โดยโดย
โดยโดย
ให้หน้าไมค์ไปก็ย้านมีคนบ่ดีทักเข้าหาทางเจ้าหั้นแหละเนาะ
โดย
แม่นแม่น
ช่วงนี้ก็อยากมี
โดย
LINE แหน่
<laughs>
ก็บ่ อั่น ก็ปล่อยผ่านบ่ได้อันนั้นปานใด
โด
โดย
โดย
ย
ก็แม่นเนาะเราก็เอาตัวใดที่ว่าแบบทักมาที่ว่าบ่ดีเราก็ปล่อยผ่านไปเนาะ
แม่น เราก็อยากเลือกแหน่
เนาะ
โดย
คันเลือกมีโอกาสเลือกก็อยากเลือกเบิ่ง
โดยแม่นอยู่
โดย
แม่น
อยากเจอคนที่ดีหั้นนะ
ก็แม่นอยู่เราก็อ่าต้องอยากเจอคนที่ดีอยู่แล้วเนาะบ่แม่น
แม่นแม่น
โดยทาง
สิว่าแบบเข้ามาแล้วแบบบ่จริงจังจริงใจกับเราเข้ามาแบบโอ้ลมธรรมดานี่เราก็บ่อยาก
แล้วก็
แม่น
ปานใดแล้วเนาะ
บ่อยากปานใดแหล้วแม่นแม่น
โดย ก็แม่นอยู่
ก็อยากจริงจัง
เราก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนาะก็อายุก็
โดย
โดย
หลายพอสมควรแหละ
โดยกับอีกอย่างก็เพิ่นก็อ่าตั้งแต่ลงมาเพิ่นก็ยังบ่เคยแบบคบกันโดนเพิ่นว่ามีแต่แบบว่าแบบอีกอย่างก็แบบว่าบ่เข้าใจเพิ่นแหละเพิ่นก็เวลาหลายเนาะ
โดย โดย ผ่านๆเนาะ โดยโดยโดย
อ่า
อ่ะจั่งใดทางเราก็ได้โอ้ลมกับอ่าทางสาวเพิ่นก็โดนแล้วเนาะ
โดยเราก็
แม่นให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นเนาะ
โดย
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 ก็สิให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นก่อนเด้อก็ขอ
โดย
แม่น
มกขอบใจหลายๆเนาะ
ได้
เราขอบใจเพิ่นหลายๆ
มื้อหน้า
โดย
เนาะ
มื้อในก็สิมาเยี่ยมยามอีกเด้
มาเยี่ยมมายามใหม่เนาะ
อโดย
โดย
โดยสบายด
สบายดีเด้
สบายดีเด้
อ
ีสบายดี
อ
โดย โดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวพวงก็ได้โอ้ลมกับสาวโสดเป็นที่เยี่ยมห้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเพิ่นก็อ่าชื่อว่าหนูน้อยเนาะอายุยี่สิบสี่ปีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเพิ่นก็เป็นผู้สาวผู้สาวโสดเนาะทางเพิ่นก็อ่าเป็นแม่ค้าตัดหยิบเนาะเพิ่นก็เลยบอกว่าถ้าผู้ใดสิเข้ามาก็ต้องอ่าเข้าใจในเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาอ่าตอบแชตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเพิ่นก็ตัดหยิบเนาะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นอ่าช่วงอ่างานเทศกาลหลายเนาะเป็นงานดองบ่งานบุญบ่หรือว่างานอ่าขึ้นเรือนใหม่บ่เนาะแล้วก็มีลูกค้าหลายๆเนาะเพิ่นก็เข้ามาจองหรือว่าเอาอ่าเอาเสื้อเอาสิ้นมาให้เพิ่นหยิบให้ว่าซั่นซะเนาะโดยก็ต้องอันเห็นใจเพิ่นนำเด้อเนาะอ่ะมื้อนี้ก็อากาศก็ลมๆหนาวๆคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ยโดยทางสาวพวงก็สิขอตัวจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะไปพบไปพ้อกับอ่าสาวพวงในคลิปหน้าเนาะอ่ะสาวพวงก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขสุขคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปสาวพวงแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาให้สาวพวงในเด้อเนาะโดยสำหรับคลิปนี้สิขอลาไปแล้วสบายดี